บนโลกของเรามันยังมีสถานที่อีกมากมายที่ซ่อนเร้นไปด้วยความลับ แล้วก็เรื่องเล่าที่ลึกลับต่างๆ สถานที่ที่แม้แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้ชิดกับมันมาตลอดชีวิต ก็ยังไม่สามารถที่จะไขความจริงได้ แต่ในวันนี้นะครับ แอดจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยังสถานที่แห่งหนึ่งในนั้น สถานที่ที่ทำให้ทั้งนักประวัติศาสตร์แล้วก็นักสำรวจหลงไหลแล้วก็หวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เรากำลังพูดถึง Fosse Dionne แหล่งน้ำพุที่อาจจะดูเงียบสงบ แต่ทว่าในความจริงนั้น มันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าพิศวง แล้วก็ความลี้ลับที่ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนาได้ บ่อน้ำ Fosse Dionne มันตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆ ชื่อเมือง Tonnerre ของประเทศฝรั่งเศส มันเป็นเมืองที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ มีถนนสายเล็กๆที่ปูด้วยก้อนหินเก่าแก่ที่เชื่อมต่อไปยังจัตุรัสเมือง และบ้านเรือนที่ถูกสร้างในสมัยกลาง ก็ยังคงมีร่องรอยของยุคสมัยที่ผ่านมาหลายศตวรรษ แต่ทว่าในหัวใจของเมืองนี้นะครับ ก็กลับมีบางสิ่งที่แตกต่างออกไป แหล่งน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินลึก น้ำใสสะอาดและเย็นเจี๊ยบที่ไหลออกมาแบบไม่หยุดนิ่ง ตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน แล้วก็นี่เองนะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวประหลาดที่ติดตามมา แอดก็จะขอเล่าย้อนกลับไปในสมัยโบราณ น้ำพุแห่งนี้เนี่ยมันถูกใช้โดยชาวกอลและชาวโรมันโบราณ พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีพลังในการรักษาแล้วก็ปกป้องมนุษย์เราจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วก็ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นี้เอง บ่อน้ำ Fosse Dionne ก็เลยกลายมาเป็นแหล่งน้ำที่ถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำเพื่อชำระล้างจิตวิญญาณ หรือว่าการขอพรจากเทพเจ้า ผู้ควบคุมธาตุน้ำต่างๆ แต่เรื่องราวของ Fosse Dionne ก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเวลามันผ่านไป ตำนานแล้วก็เรื่องเล่าของมันเริ่มมีความผสมผสานกับความเชื่อท้องถิ่น ซึ่งบางคนเนี่ยก็เชื่อว่าน้ำที่ผุดขึ้นมานี้ไม่ใช่เพียงแค่น้ำธรรมดา แต่มันเชื่อมต่อไปยังโลกใต้พิภพ โลกที่ซึ่งไม่มีใครเคยเห็น โลกที่อาจจะเป็นที่อยู่ของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความลึกลับและความหวาดกลัวของตำนานเรื่องนี้ ตามตำนานที่เล่าขานกันมาในท้องถิ่นกล่าวว่า Fosse Dionne มันมีวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกกักขังอยู่หลายร้อยปีก่อน เธอเป็นเจ้าหญิงที่มีชีวิตอันเศร้าสลด บางก็ว่าเธอเป็นแม่มดที่มีพลังเวทมนต์ เธอถูกสาปให้เป็นผู้ดูแลน้ำพุแห่งนี้ไปตลอดกาล ไม่มีวันหลุดพ้น วิญญาณของเธอจะปรากฏขึ้นทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง และบางคนที่เดินผ่านในคืนเช่นนั้นก็เล่าว่าพวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ หรือเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นจากในสระน้ำ ซึ่งในอดีตก็เคยมีรายงานจากชาวบ้านในเมือง Tonnerre ว่าพวกเขาเห็นแสงสว่างส่องขึ้นมาจากใต้น้ำในยามค่ำคืน แต่แสงนี้มันก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาจากไหน หรือทำไมมันถึงมีแสงไปปรากฏอยู่ตรงนั้น บ้างก็ว่าเป็นพลังเหนือธรรมชาติบ้าง บ้างก็ว่าเป็นการปรากฏตัวของวิญญาณที่ยังคงสิงสถิตอยู่ใต้แหล่งน้ำนั้นนั่นเอง ก็มีหลายคนที่พยายามจะเข้าไปใกล้บ่อน้ำ Fosse Dionne ในตอนกลางคืน แต่ทว่าทุกครั้งที่มีคนพยายามจะเข้าไปใกล้ ก็มักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบแปด ผู้คนต่างก็ฉงนกับบ่อน้ำที่ถูกกล่าวขานว่าไม่มีจุดสิ้นสุด ซึ่งบางคนก็อ้างว่ามันคือประตูสู่อีกโลก ในขณะที่บางคนก็เชื่อว่าที่ด้านล่างของบ่อน้ำพุ มันคือบ้านของงูยักษ์ขนาดใหญ่มหึมา ก็ว่ากันไปต่างๆนานา และต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าชองฟองซัว เขาเป็นนักสำรวจที่เชื่อในความท้าทายแล้วก็ไม่มีความกลัวสิ่งใด นายชองฟองซัวเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะลงไปสำรวจใต้น้ำในคืนหนึ่งที่มีท้องฟ้ามืดสนิท แล้วก็มีแค่แสงจันทร์ที่ส่องลงมาอย่างจางๆ ชาวบ้านในเมืองก็เห็นเขาเข้าไปในสระน้ำ แต่ทว่าก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ราวกับว่าเขาหายตัวไปในอากาศ ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงร้องช่วยเหลือ เหลือไว้แค่ความเงียบงันที่หลอกหลอนทุกคนในคืนนั้น นับตั้งแต่นั้นมาคนในเมืองเนี่ยก็เลยเริ่มเชื่อว่า Fosse Dionne ไม่ใช่แค่แหล่งน้ำธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามันเป็นประตูสู่โลกอื่น โลกที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยตาเปล่า หรือโลกที่อาจถูกซ่อนเร้นมานานนับพันปี และบางคนก็กล่าวว่าน้ำที่ไหลมาจาก Fosse Dionne มันมาจากถ้ำใต้ดินขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยอุโมงค์ที่เชื่อมต่อไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของโลกอะไรประมาณนั้น แต่นั่นก็เป็นเพียงสมมติฐานนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถดำน้ำลงไปได้ไกลพอ เพื่อที่จะยืนยันว่าอะไรกันแน่ที่มันซ่อนอยู่ใต้นั้น Fosse Dionne มันเป็นกระแสน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในเมือง Tonnerre ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา น้ำพุแห่งนี้ก็ได้ปล่อยปริมาณน้ำมหาศาล ด้วยการไหลของน้ำประมาณ สามร้อยสิบเอ็ด ลิตรต่อวินาทีนะครับ และมันเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน ลิตรต่อวินาที ในสภาพอากาศที่ฝนตก ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่เยอะมากๆเลย แต่ก็ไม่มีใครเคยรู้ที่มาที่ไปของมันว่า กระแสน้ำนี้มันมาจากที่ไหนกันแน่ มีรายงานว่าหลายคนที่พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ และบางคนก็ไม่สามารถรอดกลับมาจากการดำลงไปที่ใต้บ่อน้ำพุได้ พอมาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ความลึกลับของ Fosse Dionne ก็กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นไปอีก นักประดาน้ำอาชีพสองคนก็ได้พยายามที่จะไต่ลงไปในช่องทางแคบๆของหินปูน แต่แทนที่พวกเขาจะได้พบกับคำตอบแหล่งที่มาของน้ำพุ แต่ทว่าพวกเขาก็กลับพบกับจุดจบของตัวเอง เนื่องจากไม่สามารถพาตัวเองออกมาจากช่องแคบใต้น้ำนั้นได้นะครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบหก ทางเมือง Tonnerre ก็ได้จ้างนักประดาน้ำอาชีพ ชื่อนายปีแอร์เอริกเดอเซยีเพื่อที่จะไขปริศนานี้ เขาก็สามารถดำลงไปลึกได้มากกว่า เจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับ และก็ดำผ่านช่องแคบไปได้ไกลกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ เมตรจากทางเข้า แต่ก็ไม่สามารถหาแหล่งที่มาของน้ำพุได้เช่นกัน จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าแหล่งที่มาของน้ำพุนี้มันมาจากที่ไหนกันแน่ เราทราบแค่เพียงว่าข้างล่างของน้ำพุแห่งนี้มันเต็มไปด้วยเครือข่ายถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ และหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักดำน้ำทั้งสามคนที่ผ่านมานั่นเอง ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่จะไม่มีใครกล้าลงไปพิสูจน์แหล่งที่มาของบ่อน้ำพุลึกลับนี้อีกเลย ดังนั้น Fosse Dionne ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าว่าเรื่องราวที่ยังทำให้ผู้คนหลงไหลใน Fosse Dionne มันก็ไม่ใช่แค่การสำรวจทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าการพยายามไขปริศนา แต่ว่าเป็นเรื่องเล่าตำนาน แล้วก็ความเชื่อที่ล่องลอยอยู่รอบๆสถานที่นี้ คุณผู้ชมล่ะ เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า หรือว่าคุณกล้าที่จะเข้ามาใกล้บ่อน้ำ Fosse Dionne ในยามวิกาลหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะได้พบกับความลับที่ถูกซ่อนมานานนับพันปีก็ได้ หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นคุณที่หายตัวไปหรือเปล่า คิดว่ายังไงกันบ้างครับ แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ Fosse Dionne ก็ยังคงอยู่ที่นั่น แล้วก็เฝ้ารอผู้กล้าที่จะมาไขปริศนา แต่ก็ระวังให้ดี บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันอาจกำลังจ้องมองพวกคุณอยู่ แล้วบางครั้งเนี่ยความอยากรู้ก็อาจจะนำพาคุณไปสู่จุดจบที่ไม่คาดคิดก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของบ่อน้ำลึกลับแห่งนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรืออยากจะให้แอดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ